สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับผมในตะวัน Channel เทีย X2 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาปั้นตัวละครร่าง Ultra นะครับผมนะเลยมาปั้นตัวละครใน collabo ของอินุยาชะร่าง Ultra นะครับ Ultra นะ Hyper เดี๋ยวผมไม่ปั้นก่อนนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ตัวจุติผมไม่ได้เก็บมาที ก็คลิปนี้ก็ขอแค่5ไลค์ก็พอครับ ถ้าถึงก็ขอบคุณมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปอัพกันเลยนะ ผมใช้เวลาปั้นประมาณ 1-2 สัปดาห์แล้วตัวนี้นะคลิกเขียวนะดูเขียวพ่อมึงคลิกเขียวเลยนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราอัปเดตกันเลย ไป ไป โอ้โห ผมตื่นเต้นมากครับทุกคน เย้ คือกูเล่นมานานมากนะครับกว่าจะได้ตัวนี้ คือมันเหนื่อยจริงๆเลยนะ ก็ดีใจให้แก่ผมเลยตบมือแล้วทุกคน ตบมือนะ ใครไม่ตบมือเดี๋ยวกูต่อยเยอะเยอะเยอะก็ ผมเนี่ย ดีใจมากนะครับผมที่ผม ปั้นมาได้ถึงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวใครที่อยากดูรีวิวก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูการพัฒนาการไอดีผมมานานนะ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำตัวละครจากอนิเมะมหาศึกคนชนเทพไอตัวทออัพให้มันกลายเป็นร่างโหดๆนะครับ แต่ตอนนี้ขอเวลาปั้นก่อนนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็บายครับผม